กราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะศิริกัญญา ตันสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนค่ะดิฉันได้สงวนความเห็นในมาตรา 4 ภาพรวมนี้นะคะไว้ว่าจะขอให้มีการปรับลดงบประมาณเพิ่มอีก 50,000 ล้านบาทนะคะเหลือ 3,730,600 ล้านบาทค่ะท่านประธานซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติค่ะที่เราจะอยากที่จะตัดลดงบประมาณเพิ่มในยามที่ประเทศอาจจะกำลังเผชิญกับวิกฤตคู่นะคะหรือว่า Twin Crisis ทั้งทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การปะทะในเขตชายแดน ซึ่งเราก็หวังว่าวิกฤตหลังนี้นะคะน่าจะจบในเร็ววันไม่ได้ยืดเยื้อไปจนถึงปีงบประมาณ 2569 ค่ะ แต่วิกฤตแรกค่ะมันทำให้เรามาถึงจุดที่ดิฉันต้องขอปรับลดงบประมาณลง 50,000 ล้านบาทเพื่อเป็นการเก็บกระสุนไว้ใช้ในยามจำเป็น อีก3วันข้างหน้าค่ะท่านประธานและสมาชิกนะคะเพื่อนสมาชิกก็คงจะได้รับฟังว่ามันมีรายการอะไรบ้างมันมีประเด็นใดบ้างของงบประมาณปี 2569 ที่ได้จัดทำมาที่ซ้ำซ้อนที่แพงที่ไม่จำเป็น ที่จำเป็นจะต้องมีการตัดลดรีดไขมันออกต้องชะลอต้องเลื่อนออกไปก่อนต้องจัดลำดับความสำคัญกันใหม่นะคะ แต่นั่นคือเหตุผลทางด้านงบประมาณส่วนดิฉันเองอยากที่จะนำเสนอการเหตุผลในการปรับลดงบประมาณที่เป็นเหตุผลทางด้านการคลังที่จะขอปรับลดในวันนี้ค่ะท่านประธาน จากวิกฤตที่จะเกิดจากสงครามการค้าที่กำลังจะมาถึงนะคะทำให้การคลังของประเทศเนี่ยตกอยู่ในภาวะ3เสี่ยงค่ะ เสี่ยงทั้งทางด้านรายได้รายจ่ายแล้วก็หนี้สาธารณะ ขอสไลด์ที่2ขึ้นเลยนะคะอันนี้นะคะเป็นแนวโน้มเศรษฐกิจที่จัดทำโดยสภาพัฒน์ค่ะและได้มานำเสนอให้กับทางกรรมาธิการได้รับทราบนะคะที่ดิฉันวงเอาไว้ก็คือประมาณการของ GDP ในปี 2569 นะคะว่าจากเดิมที่ในตอนที่มีการจัดทำงบประมาณฉบับนี้ก็คือราวๆปลายปี 2567 ตอนนั้น GDP ยังคาดการณ์ว่าจะเติบโตอยู่ที่ 2.8% ล่าสุดค่ะพฤษภาคม 2568 ค่ะ GDP มีการคาดการณ์ว่าในปี 69 จะเติบโตเพียงแค่ 1.6% ลดลงมา 1.2% หลายท่านอาจจะบอกว่าตอนนี้เราทราบอัตราภาษีแล้วนะคะสถานการณ์อาจจะดีขึ้นไม่ค่ะหลายๆสำนักวิจัยนะคะมีการปรับเพิ่ม ประมาณการเศรษฐกิจสำหรับปี 2568 ขึ้นเป็น 2.0 2.3 2.5 บ้างแต่ยังไม่มีสำนักวิจัยไหนที่ปรับเพิ่มงบ GDP สำหรับปี 2569 เลยทีนี้มาดูที่เสี่ยงแรกก่อนนะคะเสี่ยงที่จะเกิดจากแนวโน้มเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงมากขนาดนี้กับรายได้ค่ะหน้าถัดไปค่ะ ประมาณการรายได้ของปี 2569 นะคะใช้ฐานจาก GDP ที่ 2.8 นะคะทำให้เมื่อ GDP ปรับลดลงนะคะก็จะทำให้การจัดเก็บรายได้เนี่ยลดลงด้วยนะคะจากการประมาณการของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังค่ะบอกว่าทุกๆ 1% ที่ GDP ที่เป็น nominal นะคะหรือว่าราคาประจำปีลดลงจะทำให้รายได้จัดเก็บได้ลดลง 0.85% นะคะดังนั้นเนี่ยถ้า GDP ลดลง 1.7% ก็จะทำให้รายได้รัฐบาลจัดเก็บได้ลดลง 1.45% แต่เศรษฐกิจที่จะเกิดที่จะชะลอตัวจากสงครามการค้าไม่ได้ส่งผลเฉพาะใน GDP ของประเทศเราแต่ว่าส่งผลกับ GDP ทั่วโลกประเทศของประเทศทั่วโลกค่ะและอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้รายได้ที่เราจัดเก็บได้ลดลงก็คือราคาน้ำมันที่จะปรับลดลงด้วยนะคะมีการประมาณการว่าราคาน้ำมันดิบโลกเนี่ยในปี 2569 จะอยู่ระหว่าง 60-68 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเท่านั้นเองนะคะต่างจากที่เคยประมาณการไว้ที่ 75 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลซึ่งนั่นจะทำให้เราจัดเก็บรายได้ที่ได้จากภาษีเงินได้ปิโตรเลียมนะคะภาษีมูลค่าเพิ่มจากการนำเข้าน้ำมันลดลงประมาณ 0.7% เช่นเดียวกันรวมๆแล้วค่ะแค่2ปัจจัยนี้ค่ะน่าจะทำให้ รัฐเนี่ยจัดเก็บรายได้ได้พลาดเป้านะคะอาจจะเกือบ 64,000 ล้านบาทเลยด้วยกัน ท่านประธานที่เคารพค่ะนี่เป็นเรื่องใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในปี 2569 อันเนื่องมาจากความผันผวนของเศรษฐกิจที่เกิดจากสงครามการค้า แต่เรื่องเดิมที่เป็นปัญหาของการจัดเก็บรายได้ของประเทศไทยเนี่ยก็ยังคงอยู่นะคะ หน้าต่อไปค่ะ เรามีปัญหาในเรื่องการจัดเก็บรายได้เข้ารัฐบาลเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะเราจัดเก็บ ภาษีได้ประมาณ 15% ของ GDP ซึ่งต่ำกว่าหลายๆประเทศที่เป็นประเทศในกลุ่มเดียวกับประเทศเราปี 67 นะคะรายได้จากภาษีเนี่ยจัดเก็บตกเป้าไปเกือบ 80,000 ล้านบาทนะคะแต่ในท้ายที่สุดเนี่ยสามารถที่จะปิดหีบได้เพราะว่ามีรายได้พิเศษค่ะมากมายไม่ว่าจะเป็นการให้ปตท.ปันผลก่อนเวลาอันควรนะคะหรือว่าบีบให้กองทุนวายุภักษ์ปันผลเพิ่มเติมและกองสลากเนี่ยก็มีรายได้เพิ่มเติมนะคะแล้วก็สามารถที่จะปันผลได้เพิ่มจะสังเกตว่ารายได้จากรัฐวิสาหกิจในปี 67 เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 25.4% เรียกได้ว่าเป็นเดอะแบกค่ะที่ทำให้เราสามารถปิดหีบในปี 2567 ได้ ปีต่อมาค่ะปี 68 ค่ะสถานการณ์ก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะหน้าต่อไปค่ะเราก็มีแนวโน้มที่จะจัดเก็บภาษีตกเป้าอีกเช่นเดียวกันค่ะเฉพาะ 9 เดือนแรกเนี่ยรายได้ภาษีตกเป้าไปแล้วเกือบ 70,000 ล้านบาท นะคะถ้าเห็นได้ชัดก็คือสรรพสามิตเจ้าเดิมนะคะจากการที่จัดเก็บภาษีรถยนต์ภาษีน้ำมันภาษียาสูบไม่ได้นะคะแต่ที่ไล่ๆมาตามหลังคือกรมสรรพากรค่ะพอเศรษฐกิจตกต่ำก็จะทำให้จัดเก็บภาษีเงินได้ได้ลดลงด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่รู้ว่าปีนี้จะมีเดอะแบกอย่างรัฐวิสาหกิจใดมาช่วยปิดหีบอีกหรือไม่ถ้าไม่มีก็จะเป็นปัญหาทางการคลังต่อไป ต่อมาในปี 2019 ค่ะอย่างที่บอกว่าเรากำลังจะมีปัญหาใหม่มาปัญหาเดิมยังไม่ได้มีการแก้ไขนะคะถึงแม้ว่าจะมีการ มีแผนที่จะมีการปฏิรูปโครงสร้างภาษีนะคะที่จะประกาศในประมาณเดือนกันยายนแต่ตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นก็อยากที่จะทราบจากทาง ท่านประธานคณะกรรมาธิการเหมือนกันว่าจะมีแนวทางอย่างไรนะคะหน้าต่อไปค่ะเพราะว่าปัญหาเดิมๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บภาษีรถยนต์ที่มีแนวโน้มลดลงลดลงเรื่อยๆนะคะจากการที่คนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่าการจัดเก็บภาษียาสูบที่มีการเปลี่ยนอัตราใหม่แล้วไม่สามารถจะจัดเก็บได้ในเหมือนเดิมอีกต่อไปอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงสำคัญทางด้านรายได้ที่เราจะต้องเจอในปี 69 ค่ะ ต่อมาในความเสี่ยงทางด้านรายจ่ายค่ะอย่างที่ดิฉันเคยอภิปรายในตอนวาระที่1ไปแล้วหน้าต่อไปนะคะความเสี่ยงด้านรายจ่ายค่ะเมื่อเรากำลังจะต้องเจอกับวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจเราจำเป็นที่ต้องมีงบในการพยุงฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าไม่ได้มีการเตรียมการเอาไว้ค่ะงบกลางรายการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะก็ยังคงอยู่ที่ 25,000 ล้านบาทเท่าเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีการแปรเพิ่มเข้ามาในส่วนนี้ทั้งที่ในปี 68 ที่ไม่มีวิกฤตมีเกือบ 200,000 ล้านบาทกองทุน FTA ที่จะช่วยเหลือเกษตรกรค่ะไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณเลยและไม่ได้มีการแปรยติงบเพิ่มเติมแต่อย่างใดกองทุนส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศค่ะได้งบเพิ่มแค่5ล้านบาทซึ่ง800ล้านบาทเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้ในช่วงที่เกิดวิกฤตค่ะอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงทางด้านรายจ่ายที่ จะมาทำให้กดดันทำให้เราเนี่ยไม่มีงบประมาณเหลือจ่ายไปใช้ในการที่จะพยุงหรือฟื้นฟูเศรษฐกิจความเสี่ยงด้านสุดท้ายค่ะคือความเสี่ยงด้านหนี้สาธารณะค่ะหนี้สาธารณะกำลังจะชนเพดานแล้วค่ะพื้นที่ทางการคลังของเราเหลือไม่มากแล้วนะคะณปัจจุบันนะคะที่เดือนมิถุนายน 2568 เนี่ยหนี้สาธารณะอาจจะอยู่ที่ 64% ซึ่งเราคิดว่าน่าจะพอไหวนะคะแต่สิ้นปีงบปี 68 ก็จะขึ้นไปอยู่ที่ 66% ในส่วนของสิ้นปี 69 นี้นะคะถ้ากู้ตามที่ได้วางแผนไว้หนี้สาธารณะต่อ GDP จะขึ้นไปถึง 69% อันเนื่องมาจากว่า GDP ของเราที่กำลังถดถอยลงเรื่อยๆก็เลยทำให้สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP กำลังจะชนเพดานในปี 2569 นี้แล้วค่ะ จึงเป็นเหตุผลค่ะว่าทำไมเราถึงจะต้องมีการประหยัดงบประมาณในส่วนนี้เพื่อไป สมทบในส่วนหน้าดิฉันคิดว่าแน่นอนแล้วที่เราจำเป็นที่ต้องมีการขยายเพดานหนี้สาธารณะให้เกิน 70% ของ GDP และอาจจะต้องมีการออกพรบเงินกู้หรือพรกเงินกู้อะไรต่างๆเพื่อมาพยุงเศรษฐกิจในปี 2569 ค่ะ เพราะว่า หน้าต่อไปค่ะ เพราะว่าถ้าดูจากยอดปรับลดของปี 69 เพื่อที่จะเกลี่ยงบประมาณใหม่ไปใช้ในสิ่งที่ถูกที่ควรนะคะปรากฏว่าไม่ได้เป็นไปตามนั้นเลยค่ะ ทั้งการพิจารณาทั้ง2เดือนที่ผ่านมาปรับลดงบประมาณไปได้เพียง 8,921 ล้านบาทแล้วก็ถูกนำไปเกลี่ยให้กับงบประมาณที่มันควรจะต้องเป็นงบที่ต้องขอมาตั้งแต่เริ่มแล้วไม่ว่าจะเป็นการใช้หนี้ให้กับรถไฟฟ้าสายสีส้มนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดงานประชุม conference ของ World Bank IMF นะคะไม่ว่าจะเป็นงบที่จะต้องใช้คืนหนี้ประกันสังคมต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะจะดูเห็นว่ายอดปรับลดของปี 2019 เนี่ยไม่ได้รู้สึกรู้สาเลยว่าเรามีวิกฤตรออยู่แตกต่างจากในปีอื่นๆนะคะที่เราเผชิญวิกฤตโควิดเราเคยตัดได้มากถึง 30,000 ล้านบาทค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะจึงเป็นเหตุผลค่ะว่าดิฉันไม่ได้อยากที่จะปรับลดงบประมาณในช่วงเวลาที่เรากำลังเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องเก็บกระสุนถ้าการจัดงบประมาณในครั้งนี้ยังไม่ได้ตอบโจทย์ที่จะช่วยให้ประเทศรอดพ้นจากสงครามการค้าได้เราก็จำเป็นที่จะต้องปรับลดงบประมาณในครั้งนี้เพื่อเก็บพื้นที่ทางการคลังเอาไว้ใช้เมื่อเกิดวิกฤตจริงค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน